ผมเชื่อว่านะครับก่อนวันที่ยี่สิบห้าความเป็นจริงนั้นโดยส่วนตัวผมรู้จักกันทุกคน คดีตากใบจะไม่มีใครไปมอบตัว จนขาดอายุความ ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในขณะสงครามในตะวันออกกลางกำลังคุกรุ่นนั้น การสัมภาษณ์การพูดของรองนายกฝ่ายความมั่นคง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบิ๊กอ้วน ต้องเข้าใจว่า ความตายที่ปรากฏเจ็ดสิบแปดศพในเทศกาลถือศีลอดนั้น จับ มัดมือไพร่หลังเรียงเหมือนกองฟืน อุ้มผ้าใบรถ จี เอ็ม ซี ความตายที่เกิดขึ้น การพูดอะไรโดยไม่ระมัดระวังความรู้สึกนั้น ผลลัพธ์หลังวันที่ยี่สิบห้านั้น จะแรงเกิน กว่าที่คุณจะคาดคิด ต้นตอการปล้นปืนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นเรื่องลวงโลกทั้งสิ้น นำพาไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด เพราะคดีนี้ศาลยกฟ้อง มีจำเลยคนเดียว ยกฟ้อง เพราะฉะนั้นปืนก็หายเอง ไม่มีการปล้นเพราะคนที่ปล้น ศาลฎีกาพิพากษายกฟ้อง แต่ว่าไปเลิกสบต ปตทสี่สิบสาม จนกระทั่งนี้นะครับ เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรม ไม่ว่าตากใบหรือเส้นสะบ้าย้อย เหตุการณ์ต่างๆกันมากมาย คนที่ต้องรับผิดชอบคนแรกชื่อทักษิณชินวัตรเป็นอื่นไม่ได้ เพราะเกิดขึ้นในยุคนั้นการตัดสินใจผิดพลาดเรียงกันตามลำดับ และบัดนี้ยังไม่มีเสียงเปล่งคำขอโทษประชาชนให้ได้ยินเลย และจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ ก็รู้อยู่กันหมดอยู่แล้วว่าปัญหากำลังจะเกิด รู้ว่าคดีกำลังจะขาดอายุความ ใครเป็นคนตัดสินเขาเอาเขามาลงผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น คำตอบเชื่อขนมกินได้ต่อให้คุณแถลงให้ตาย ไม่มีการมามอบตัว เพราะมอบตัวนั้นสู้คดี เจตนาก็แพ้ไม่เจตนาก็แพ้ กับความตายที่เกิดขึ้นเจ็ดสิบแปดชีวิตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับอย่าประเมินสถานการณ์ที่มันเปราะบาง คำว่าเปราะบางที่ผมบอกว่าสถานการณ์ความรู้สึกแบบนี้อันตรายอย่างนี้